ขาวครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ เขาเรือผ่านมาพอดี พอได้ครับ
เนี่ย อย่างเงี้ย
น้าแม่งเหลือไม่พอศอกอ่ะ มันตาย ลอยตายตั้งหลายตัวมาเลยจ้ะ
ร้อน
ไซโลน่าเยอะ
นี่ของผม
รอลุ้นบ้านเราดีกว่า
ขวดน้ำใหญ่ครับ กระติกน้ำ 22 ลิตรครับ พอได้ครับ ห้าตัว